ตรงนี้จะเป็นไก่นะครับ เป็นไก่ ก็มีหลายไซส์หลายราคานะครับ ก็ท่านใดที่สนใจก็แวะมาดูได้ที่ปั้นปูน เครื่องปั้นดินเผานะครับ เครื่องตกแต่งบ้านนะครับ มีให้เลือกมากมายจริงๆครับ ท่านใดที่สนใจก็แวะมานะครับ พิกัดก็อยู่ที่บ้านนาโฮงนะครับอำเภอบ้านดุงอุดรธานีนะครับ ผมจะให้ดูไปเรื่อยๆนะครับ
อยากกลับก็บอกเด้อเด็กข้างในน่ะ อยากกลับหรือยัง หิวข้าวไหม หิวข้าวจะกินอะไรล่ะลูก
มั่งมีสีสุขน่ารักเลยมาดูได้ที่พิกัดบ้านนาโฮงนะครับอำเภอบ้านดุงจังหวัดอุดรธานีครับ ปั้นปูนเครื่องปั้นดินเผาและของตกแต่งบ้านตกแต่งสวนนะครับ